เฮ้ย นี่มันคือหญ้าลักกี้บล็อกอะทุกคนดูดิ สวัสดีค่ะทุกคน KNCrazy นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในเกมมายคราฟอีกเช่นเคยค่ะ เย้ แล้ววันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโลกของลักกี้บล็อกค่ะทุกคนวู้ฮู้ใช่แล้วค่ะก็คือทุกบล็อกนะคะจะกลายเป็นลักกี้บล็อกนั่นเองค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าแต่ละลักกี้บล็อกนะคะจะ drop ของโหดขนาดไหนกัน โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในหมู่บ้าน NPC นะคะทุกคนหูแล้วทุกคนดูดิ มันคือลักกี้บล็อกทั้งนั้นเลยนะคะ ลองขุดเลยได้ปะอันนี้เหมือน เอ๊ะ เดี๋ยวนะทำไมมันขุดนานมากเลยทุกคน มันต้องไม่ใช่ไม้แน่ๆอะเอ้ยหรือว่ามันจะเป็นบันไดหินหรือเปล่าเอ๊ะใช่ค่ะทุกคนน่าจะเป็นบันไดหินนะคะ ซึ่งเราใช้มือทุบมันก็ไม่ drop ยังไงล่ะ โอ้ยโอเค ฉันขอโทษนะโหทุกคนออกมาข้างนอก มีหญ้าลักกี้บล็อกด้วยดูดิ เป็นหญ้าลักกี้บล็อกนะคะ โอ้โห ก็คือทั้งโลกนะคะ กลายเป็นลักกี้บล็อกหมดเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีบางบล็อกเท่านั้นนะคะ ที่จะเป็นลักกี้บล็อกนั่นเองนะคะ ทุกคนดูดิ สังเกตดิ เฮ้ย โอ้ตรงนี้มีประตูนรกด้วยล่ะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปแบบว่าสำรวจนรกด้วยนะคะ ทุกคน โอเค ขอทุบอันนี้ดูเลยละกันนะคะ นี่น่าจะเป็นหญ้านะคะ ทุกคน ขอทุบหน่อยละกันหญ้าลักกี้บล็อก นี่แน่ เฮ้ย drop ของจริงด้วย โอ้ทุกคน drop ของเยอะมากนะคะ อุ๊ย อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นอะไรสักอย่างแต่เป็นลักกี้บล็อกเหรอ ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถขุดได้หรือเปล่านะอ่ะลองดิอู้ขุดได้นะคะทุกคน ได้ของอยู่ได้ของอยู่ ไหนดูดิมีดาบค่ะ เป็นดาบไม้แต่ว่า enchant อยู่นะ น่าจะโอเคอยู่ เฮ้ย ได้หมวก diamond มาด้วยค่ะทุกคน protection 1ค่ะ ใส่เลยละกันโหยก็ชิลค่ะทุกคนเห็นปะเราก็แค่ทุบหญ้าค่ะทุกคนหาของที่โหดๆแล้วมาใส่กันดีกว่านะ เฮ้ย อันนี้มีโล่ค่ะทุกคนมีโล่มีโล่ถือไว้โหแบบนี้บอกเลยนะคะว่าน่าจะ <laughs> แหลกแน่เลยทุกคน โอ้พี่จะหาของที่โหดที่สุดแล้วกันนะโอ้โหตอนนี้คือแบบเราก็เจอเป็นพวกแบบของทองนะคะ แต่ว่าเป็นของทองที่ enchant อยู่นะ อันนี้น่าจะเป็นหินนะคะทุกคนเพราะว่าถ้าพี่ขวัญจะไม่ผิดอะบ้านหลังเนี้ยมันก็คือสร้างด้วยหินนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ pickaxe ขุดค่ะทุกคนอะลองขุดดีกว่านะคะ นี่แหละอุ้ยเห็นไหมทุกบล็อกก็คือลักกี้บล็อกค่ะทุกคนจริงๆโอ้ดูดิ มันก็ drop ของอยู่นะทุกคน เฮ้ยโต๊ะ enchant มีเค้กแล้วก็มีแอปเปิลโหคือตอนนี้คือแบบว่าของเต็มตัวเลยอะ <laughs> เฮ้ยทรายก็เป็นลักกี้บล็อกอะทุกคนทำเป็นเล่นไปเนี่ย เห็นปะโอ้โห หินนะเนี่ยมันก็กลายเป็นลักกี้บล็อกเหมือนกันนะ เราขอเป็นโต๊ะ enchant โอเคได้โต๊ะ enchant ละโหทุกคน คือบอกเลยว่าจะเปิดตรงไหนก็ได้คือแบบว่าทั้งโลกคือลักกี้บล็อกอะเฮ้ยเปิดประตูบ้านนี้ดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นไม้ป่ะน่าจะเป็น wood plank นะทุกคนน่าจะใช่นะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ขวานละกัน เอ้ยไม่ใช่ว่ะมันคือหินเหรอมันคือหินโอ้แอปเปิลทองครับทุกคนแอปเปิลทองนี่ได้แอปเปิลทองละเฮ้ยมันคือหินมันคือหินมันไม่ใช่ไม้เฮ้ยขวาน iron เหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาเฮ้ยมีดาบนะคะทุกคนมีดาบนะ แต่ว่าไม่เอาแล้วกัน <laughs> เราต้องหาของที่แบบโหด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 อะของโหดที่สุดอันนี้เฮ้ยเรามีแล้วอะดีหมวก diamond นะขออย่างอื่นได้ไหมแอะโอ้โหบล็อก emerald เลยอะทุกคนถือว่าของคนมาอุ้ยเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยเฮ้ยนี่มันคือหญ้าลักกี้บล็อกอะทุกคนดูดิขุดเลยละกันนี่โอ้ drop ของอยู่นะเอ้ยถังลาวาขอถังลาวาได้ไหมเอ้ยรองเท้า iron ใส่ไปก่อนละกันขอถังลาวาได้เปล่าเออโอเคไปฮะเปิดต่อโห ของยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคนอู้ ดาบเพชรอู้ อันนี้ละของดีทิ้งดาบไม้เลยค่ะทุกคน slow falling อุ้ยก็ยาดีอยู่นะเนี่ยอันเนี้ยอ๋อ protection เนาะไม่เอาฉันจะเอาดาบอุ้ยมีพลุเก็บไว้นะคะทุกคนเผื่อจะได้ปีกนะมีดาบเพชรค่ะทุกคนเป็นดาบเพชร knockback 2นะคะแล้วก็มี looting นะคะทุกคน damage 7 attack เลยนะคะแล้วก็มี pickaxe ด้วยค่ะทุกคนเป็น pickaxe diamond นะคะ pickaxe diamond เดี๋ยวขอเอา pickaxe diamond หน่อยละกันโอเค เพราะว่าไอ้ pickaxe ทองของเรามันพังง่ายนะทุกคน <laughs> มันพังง่ายมากเลยนะทุกคนเฮ้ยเราไปขุดอย่างอื่นกันบ้างดีกว่าดินเราขุดไปแล้วใช่ปะต่อไปเราไปขุดทรายกันบ้างไหมน่าจะมีทรายแถวนี้โอ้โหทุกคนดูดิมันคือลักกี้บล็อกทั้งหมดอะมันคือลักกี้บล็อกทั้งหมดเลยอะทรายตรงไหนตรงนี้ใช่ทรายหรือเปล่าอันนี้น่าจะใช่ทรายนะทุกคนเออเสียงมันคือทรายนะคะโอเคอะเราจะใช้อันนี้ขุดนะคะทุกคนมันคือทรายทรายลักกี้บล็อกค่ะทุกคนมีเป็นแร่ทองนะคะแล้วก็อันนี้มีถังลาวาอีกแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำประตูนรกนะทุกคนขอเก็บถังลาวาไว้ด้วยนะ ขอเก็บถังลาวาไว้หน่อยละกันอุ๊ยอาหารคือของมัน drop เยอะจริงๆค่ะทุกคนลักกี้บล็อกเนี่ยดูดิมัน drop แบบมากกว่า1ไงมันก็เลยแบบอุ๊ยแอปเปิลโอเคเก็บแอปเปิลมาแล้วนี่แน่อุ้ยดาบอีกแล้วค่ะทุกคนมีดาบเป็นดาบเพชรนะ แต่ไม่รู้ว่า enchant เหมือนกันหรือเปล่าถ้าจะเก็บก็คือลำบากนิดนึงนะคะทุกคน ลำบากที่ต้องหานิดนึงเฮ้ยยากันไฟโอเคเก็บอันนี้ยาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่โอ้ ขนาดแบบดาบหินยังเป็นดาบแบบ enchant อะทุกคนคือของโหดจริงเอ้ยอันนี้อะไรอะอันนี้ยา speed อ๋อตกใจหมดเออนี่ไงอ๋อค่าเหมือนกันฮะค่าเหมือนกันโอเคไม่ต่างกัน เปิดปุ๊บโอ้โห น้ำทะลักค่ะทุกคนมองไม่เห็นแล้ว มองไม่เห็นแล้ว <laughs> เก็บบล็อกเพชรเอ้ย obsidian เอานี่ไงมี obsidian เลยค่ะทุกคนเราไม่ต้องเก็บถังลาวาก็ได้แล้ว เราไม่ต้องเก็บถังลาวาก็ได้แล้วยา weakness บล็อกเพชรอยู่ไหนก่อนเนี่ยจะเอาบล็อกเพชรเนี่ยตอนนี้คือแบบกำลังหาบล็อกเพชรอยู่นะทุกคน <laughs> บล็อกเพชรมันหายากจังอะเออได้แล้วได้บล็อกเพชรมา7บล็อกนะคะโอ้ เราไปขุดหินกันบ้างดีกว่า ตรงไหนมันเป็นหินนะ จริงๆหินเราก็ขุดไปแล้วทุกคน จริงๆคือแบบตรงนี้เราสามารถที่จะเปิดได้หมดเลย มันคือลักกี้บล็อกทั้งหมดอะเนี่ย เราจะขุดดินตรงไหนก็ได้ มันคือลักกี้บล็อกทั้งหมดอะทุกคน โห ดูดิ ดูดิ เราขอขุดไปเลยละกันนะ หาแบบเฮ้ย Totem of Undying ขอโทเทมละกันนะคะ อุ้ย เป็นที่ทำฟาร์ม <laughs> Netherite เราได้แล้ว Totem of Undying มีพูนะ มีพูแต่ว่ายังไม่เจอปีกนะคะทุกคนอ๋อหมวกเพชรอีกแล้ว ดาบเพชรอีกแล้วครับ เฮ้ย ที่ขุดเพชร enchant อะเอาดิทุกคนรออะไรอะของแบบของดีอันเนี้ยอู้ fortune 2นะคะ แล้วขุดไว3นะคะทุกคนดีอยู่ดีอยู่ ดีมากๆแล้วเนี่ยทุกคนบอกเลยเฮ้ย ได้โทเทมมาอีกอันนึงครับ อ้าว นี่เรามีดาบ Netherite ตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> มันไม่ enchant อะทุกคนก็เลยคิดว่าแบบมันธรรมดา <laughs> คิดว่ามันธรรมดาเนาะ เพราะว่ามันไม่ enchant อะโอเค กระดุงกระดิ่งกระคังมาหมดนะคะทุกคนคือของแบบของลักกี้บล็อกคือโหดมากนะ จริงๆเฮ้ย ขวาน diamond enchant ครับทุกคนเราต้องการอะขวาน diamond enchant อ๋อขอหน่อยทำไมไม่เข้าตัวเนี่ยอ๋อได้แล้วค่ะทุกคนเป็นขวาน silk touch นะคะ แล้วก็ขุดไว3นะคะ แล้วกัน unbreaking 3ค่ะทุกคนโหเหมือนว่าเราจะต้องพักยกการเปิดลักกี้บล็อกสักแป๊บหนึ่งนะทุกคนไปนอนก่อนละกันอ้าวเช้าแล้วเดี๋ยวเราไปดูประตูนรกกันก่อนละกันนะคะทุกคนว่ามันขาด obsidian เยอะไหมนะคะทุกคนก็คิดว่า 3 อันของเราก็เกือบที่จะเต็มนะคะ ทุกคนสามารถที่จะไปตะลุยนรกได้เลยนะ เราก็แค่ไปขุดบล็อกตรงนี้มา 1 อันนะ เพราะว่าเรามีที่ขุดอ่ะชิลค่ะชิลโอเค แล้วก็แปะไว้ตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะไปนรกได้แล้วนะคะทุกคนหุ้ยลักกี้บล็อกสีชมพูอันเนี้ยน่าสนใจมากขอเปิดหน่อยละกันเฮ้อเอ้าทำไมเปิดไม่ได้อ่ะอ๋อมันต้องใช้ที่ขุดด้วยทุกคนใช้มืออีกแล้วเราเนี่ยหน้าตีมือจริงๆเลยโหทุกคนดูของที่มัน drop ออกมาดิมันเยอะมากเลยนะเฮ้ยเสื้อเพชรอะเสื้อเพชรอะตอนนี้คือยังไม่มีเสื้อนี่ค่ะเสื้อเพชรนะทุกคนใส่เลยละกันของมันจะแบบ drop เยอะมากทุกคนแล้วก็เลยทำให้เราแบบต้องทิ้งของเยอะมากว้ากางเกงเพชร <laughs> ค่อยๆมาทีละอย่างอะเนาะของก็แบบว่าค่อยๆมากางเกงเพชรทำไมไม่เข้ามาสักทีเนี่ยอยู่ไม่ได้กางเกงเพชรเนี่ยได้แล้วครับทุกคนกางเกงเพชร <laughs> คือแบบว่าต้องการของ enchant แต่ไม่ได้อะแป๊บนึงนะโอ๊ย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 ไม่มีกล่องเหรออ๋อนี่ไงมีกล่องค่ะทุกคนโอเคมีแอปเปิลทองให้เรานะคะแล้วก็มีชุดทองนะคะคือเราต้องใส่ทองด้วยเพราะว่าถ้าจะไปนรกใช่ป่ะงั้นเอาหมวกมาใส่ละกันเอ้ยเอาเสื้อมาใส่ละกันค่ะทุกคนแล้วก็เตรียมไฟแช็กไว้1อันนะคะโอเคขอทิ้งของไปด้วยละกันนะคะทุกคนของที่เราไม่ได้ใช้ตอนเนี้ยทิ้งไปให้หมดนี่ ดาบ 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 ใช้แค่อันเดียวก็พอค่ะทุกคน เรามีแค่มือเดียว2มือต้องใช้เยอะอะไรขนาดนั้นน่ะเนาะ อันนี้ยาอะไร ยาโชคร้าย ไม่เอาทิ้งไปนะคะ ทิ้งให้หมด คือแบบว่ามันชิลมากจริงๆอะทุกคน <chuckles> กินเค้ก พักกินเค้กสักครู่ <chuckles> เปิดดีกว่าครับ ลักกี้บล็อกตรงนี้มันคือลักกี้บล็อกทั้งนั้นเลยอะ มันคือลักกี้บล็อกทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน ถ้าใช้ที่ขุดก็คือจะไวมาก เพราะมันก็คือดินนั่นเองนะ คือตอนเนี้ยเห็นพลุนะ แต่แบบไม่เห็นปีกว่ะทุกคน ถ้าเกิดมีปีกก็คือจะแบบโคตรโหดเลยนะ โอ้ยคือของเยอะมาก <chuckles> ทุกคนดูของที่มัน drop นั่นสิ คือแบบเลือกเก็บไม่ถูกเลย ตอนนี้ตาโฟกัสไม่ถูกเลยค่ะ ไม่รู้จะโฟกัสอะไรแล้วอะ คือเวอร์มากเลยอะทุกคน เราจะไปนรกกันเลยไหม <chuckles> ไปนรกเลยก็ได้นะคะทุกคน ปะปะปะเดี๋ยวเปิดประตูนรกกันเลยดีกว่านะคะ ไปกัน โอเคค่ะทุกคน ไปนรกกันดีกว่านะคะ ว้าว โอ้โห ทุกคนในนรกเป็นลักกี้บ็อกสีชมพู เป็นลักกี้บ็อกสีน่ารักมาก โอ้โห แล้วนี่มันคือต้นไม้อ่ะ ดูดิ ใบไม้มันคือลักกี้บ็อกอะทุกคน ว้าย เหมือนว่าจะมีลาวาเพิ่งไหลลงมาด้วยนะคะทุกคน เฮ้ย แต่มันคือแบบ มันคือลักกี้บ็อกทั้งหมดอะ เฮ้ย เดี๋ยวมี piglin อยู่นะคะ เดี๋ยวขอใส่หมวกก่อน ของก็แบบว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะคะทุกคน มันก็อยู่ที่ดวงเราแหละ ต้องสุ่มเอา <laughs> ทุกคนดูของที่ drop มา แต่คือตอนนี้แบบตัวเราเต็มนะ เราก็เลยเก็บไม่ได้เลยสักอย่างนะคะทุกคน ดูดิ บล็อกอะ ดูดิ บล็อก emerald คือของแบบโคตร OP เลยนะทุกคนจริงๆ มัน OP ในที่นี้ของพี่ก็คือแบบมันเป็นของที่มีหลายชนิดนะคะทุกคน มันไม่ได้ drop แบบอย่างเดียวไง คือแบบเราเปิดกล่องนึงคือแบบเราโคตรอิ่มโคตรรวยเลยทุกคน คือแบบตอนนี้ไม่ได้ต้องการอะไรแล้วไงแบบของแบบฟูมาก ขอสำรวจละกันนะคะ อ๋อ แต่พวกเป็นแร่มันก็จะยังเป็นบล็อกแร่อยู่นะทุกคน เย้ ในที่สุดก็ได้หัวมังกรมาแล้วครับทุกคน อยากใส่หัวมังกรได้ปะ ใส่ไม่ได้ ใส่หัวมังกรไม่ได้ งอแงแล้วนะ <chuckles> จะงอแงได้ไหม ใส่หัวมังกรไม่ได้เนี่ย โห เฮ้ย รองเท้าเพชร enchant ใช่ค่ะ สิ่งที่เราต้องการค่ะทุกคน เป็นสิ่งที่เราต้องการ เรายังแบบใช้รองเท้าธรรมดาอยู่เลย โอเค ได้แล้วค่ะ รองเท้าเพชร enchant ก็อยากจะหาชุด enchant ให้มันเต็มๆนะทุกคน แต่มันหายากเหลือเกิน เฮ้ย สามง่าม สามง่ามอาจจะเป็น ค่าใหม่ก็ได้ค่ะทุกคนที่ไม่ใช่ Unbreaking นะ อาจจะเป็นแบบว่าที่เหมือนบูมเมอแรงอะย้อนกลับอะไรเงี้ย น่าจะเป็นค่า Unbreaking เหมือนกันแฮะ อยากหากางเกงเพชร enchant กับเสื้อเพชร แต่หายากมาก นี่ไง เป็น power 3 นะคะ แล้วก็ flame แล้วก็ punch 1 นั่นเอง ฮ่าฮ่าชิล ชิลงับ เพราะว่าเรามีลูกธนูต้อง 64เดี๋ยวทุกคน ชิลนะ ชิล ชิลวู้ยิงติดไฟด้วย โคตรโหด <laughs> โหดมาก แต่แบบตอนนี้ไม่สามารถที่จะเดินไปไหนไกลได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันมีแต่ลาวาล้อมรอบเลยอะทุกคนดูดิ <laughs> ไปไหนไม่ได้อะไปดีกว่ากลับโลกธรรมดาของเราดีกว่านะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปโลก The End กันดีกว่านะคะ ไปหามังกรไปดูซิว่าในโลกมังกรนะคะ จะมีลักกี้บล็อกหรือเปล่าขุดเร็วสุดๆใช่ไหมโอ้โห ไหนดูดิ skeleton drop อะไรไหม drop skeleton ก็ drop ของค่ะทุกคน โห เป็น Netherite Shovel ค่ะทุกคนโหดมาก โหดจริงบอกเลย อุ๊ย ขอนอนหน่อยแล้วกันนะ กลางคืนแบบนี้ผมก็ใจแบบไม่ค่อยดีหวั่นๆนิดนึง <laughs> โอ้แต่ว่าโลกข้างบนใบไม้ก็คือไม่ได้กลายเป็นลักกี้บล็อกนะคะทุกคนที่จะมีกลายเป็นลักกี้บล็อกก็จะเป็นพวกหญ้า ดินแล้วก็หินนะคะเฮ้ย creeper ต้อง drop ของแน่เลย monster น่าจะ drop ของหมดอะทุกคน น่าจะของโหดหมดเลย ไม่ drop อะไรอะอ๋อ drop ธนูเหรอ เป็นธนู infinity ด้วยโอ้โห ฆ่า monster ก็ drop ของดีนะทุกคนทำไปเล่นปะไหนขอลองฆ่า ม้าหน่อยดิทุกคนโอ๊ย ม้ากระเด็นไกลมาก ม้าจะ drop ของโหดหรือเปล่า นี่เนี่ย อุ้ยฉันขอโทษอ๋อม้าไม่ drop ค่ะทุกคนม้า drop เป็นหนังปกตินะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปโลก The End กันดีกว่านะคะ ทุกคนไปดูกันว่าจะมี Lucky Block หรือเปล่านะคะ ไปดูกันไปเลย ว้าย แล้วตกโลกไปอ่ะตกใจหมดคิดว่าตกโลกเฮ้ยทุกคน ลักกี้บล็อกสายรุ้งเหรอ เฮ้ย ลักกี้บล็อกสายรุ้งเหรอเป็นสายรุ้งเลยอะทุกคนเฮ้ยเปิดได้ด้วยเป็นลักกี้บล็อกที่แบบว่าเป็นสีรุ้งเลยอะทุกคนแบบมีฟ้าอ่อนน้ำเงินม่วงชมพูแดงเหลืองเขียวโอ้โหเป็นลักกี้บล็อกสายรุ้งกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน <laughs> สุดยอดมากคือเราก็ต้องขุดออกไปใช่ไหมขุดออกไปหามังกรเฮ้ยออกมาได้แล้วค่ะทุกคนโอ้โห สวยมากเฮ้ยไม่น่าเชื่อค่ะทุกคนโลก The End คือ Lucky Block สวยมากคือแบบมองแล้วคือแบบสีสายรุ้งอะคือสวยเลยอะทุกคนอันนี้ไม่ได้เตรียมใจจะมาสู้กับมังกรเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เตรียมใจเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูแล้วกันนะคะกับมังกรตัวนี้นะทุกคน ยิงไม่เข้าล่ะ นี่แหละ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  เหมือนจะตีไม่ค่อยเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่เข้าอยู่แต่เรื่องมังกรมันฮิวเร็วมากเพราะว่ามันยังมีแท่นฮิวอยู่นะทุกคนมันยังมีแท่นฮิวอยู่ว้ายมังกรจะกัดหัวผมแล้วได้เจ้ามังกรแกมีแท่นฮิวใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะจัดการตัดแท่นฮิวของแกออกไปก่อนโอ้ยิงไม่โดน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 ไปเปิดลักกี้บล็อกกันต่อดีกว่า อยากจะหาแอปเปิล enchant อะแอปเปิลทอง enchant อะไม่มีเลยเหรอถามจริง มันไม่มีแอปเปิลทอง enchant เลยหรือยังไง คือของที่ drop มามันเยอะก็จริงว่ะทุกคนแต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดขนาดนั้นนะ <laughs> ขอคืนคำพูดได้ไหมคือมันเยอะ drop เยอะจริงแต่แบบไม่ได้ ของไม่ได้โหดมากอะดูดิมันเป็นของที่แบบเยอะๆแล้วต้องมานั่งสุ่มหาของโหดเอาเองอะทุกคน ดูๆๆเท่าที่สังเกตที่ขุดมาก็คือใช้ได้แบบไม่กี่อย่างแต่สวยนะแต่ชอบอะแต่ชอบโลก The End สวยมากค่ะทุกคนโลก The End สวยจริงๆเป็น ลักกี้บล็อก แบบสีสายรุ้งก็สวยมากทุกคนดูดิสวยเวอร์ <laughs> สวยจริงๆโอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะโลกของ ลักกี้บล็อก นั่นเองนะคะทุกคนว้ายผมจะตาย โอเคค่ะถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับพี่ขวัญด้วยนะคะวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ